โลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีอายุมากถึง 4,600 ล้านปีมาแล้ว แต่ตอนนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เพราะว่าโลกไม่มีออกซิเจน คาดกันว่าออกซิเจนเกิดขึ้นบนโลกเมื่อ 2,500 ล้านปีก่อน ในยุคนั้นพื้นที่เกือบทั่วโลกส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเล สาหร่าย และพืชเล็กๆ มากมาย เมื่อพวกมันตายและจมลงก้นมหาสมุทรก็เน่าเปื่อยทับถมกันภายใต้ความร้อนและแรงกดดันเป็นเวลานานหลายร้อยล้านปี น้ำหนักจากชั้นดิน ชั้นหินที่กดทับลงมา ความกดดันและความร้อนใต้พื้นโลกทำให้ซากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นแปรสภาพเป็นปิโตรเลียม ซึ่งประกอบด้วยน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ น้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติมีสารประกอบหลักคือไฮโดรเจนและคาร์บอน จึงถูกเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน พบทั้งที่เป็นของเหลวและก๊าซ เราเรียกรวมกันว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล ปิโตรเลียมที่พบแตกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิด แต่ไม่ว่าจะขุดพบปิโตรเลียมที่ไหน สิ่งที่เหมือนกันคือ ส่วนที่เป็นก๊าซจะลอยอยู่ด้านบนสุด ตามด้วยน้ำมัน และส่วนที่เป็นน้ำจะอยู่ต่ำกว่าน้ำมันเสมอ ปิโตรเลียมจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องมีสภาพที่เหมาะสม ไม่เช่นนั้น ปิโตรเลียมก็จะเล็ดลอดออกสู่พื้นผิว แล้วระเหยหายไปจนหมด โดยเราจะพบปิโตรเลียมเฉพาะในบริเวณที่มีองค์ประกอบครบทั้ง 5 ปัจจัยเท่านั้น หากขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง จะไม่เกิดปิโตรเลียมขึ้นได้ 5 ปัจจัยสำคัญนั้นประกอบด้วย 1. หินต้นกำเนิด เมื่อเวลานานเข้า ความร้อนและความกดดันจะค่อยๆเปลี่ยนสภาพหินต้นกำเนิดที่มีซากพืช ซากสัตว์ทับถมอยู่มากเหล่านั้น ให้กลายเป็นปิโตรเลียม 2. ปิโตรเลียมเหล่านั้นต้องถูกแรงกดทับของชั้นหิน บีบให้เคลื่อนที่ไปยังหินกักเก็บ 3. หินกักเก็บปิโตรเลียม ซึ่งเป็นหินที่มีความพรุนและมีความสามารถให้ของเหลวไหลผ่านได้ เช่น หินทราย หินปูน หรือหินอัคนีที่มีรอยแตก 4. หินปิดกั้น ซึ่งเป็นชั้นหินที่มีเนื้อละเอียดทำให้ปิโตรเลียมไม่สามารถไหลเล็ดลอดออกจากหินกักเก็บ เช่น หินดินดาน หินเกลือ และ 5. สภาพแวดล้อมที่มีโครงสร้างช่วยให้ปิโตรเลียมถูกกักเก็บไว้ได้ เราเรียกพื้นที่นี้ว่าแหล่งกักเก็บปิโตรเลียม เราแบ่งแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมออกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ แหล่งกักเก็บที่เกิดจากโครงสร้างทางธรณีวิทยา และแหล่งกักเก็บแบบเนื้อหินเปลี่ยนแปลง แหล่งกักเก็บที่เกิดจากโครงสร้างทางธรณีวิทยา แบ่งได้เป็น3แบบย่อย ได้แก่ 1. โครงสร้างรูปโค้งประทุนคว่ำ ซึ่งถือเป็นโครงสร้างแหล่งกักเก็บน้ำมันที่ดีที่สุด น้ำมันดิบกว่า 80% ที่ค้นพบทั่วโลกนั้น พบในโครงสร้างแหล่งกักเก็บแบบนี้ 2. โครงสร้างรูปรอยเลื่อนของชั้นหิน ซึ่งแหล่งกักเก็บน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยนั้น มักพบในโครงสร้างชนิดนี้ และ 3. โครงสร้างรูปโดม โดยแหล่งกักเก็บน้ำมันในทวีปตะวันออกกลางส่วนใหญ่มีลักษณะโครงสร้างแบบนี้ นอกจากที่แหล่งกักเก็บปิโตรเลียมจะเกิดตามโครงสร้างทางธรณีวิทยาแล้ว หินกักเก็บปิโตรเลียมเองก็สามารถกลายเป็นแหล่งกักเก็บในตัวเองได้ โดยการดันตัวออกไปตามแนวขนาน หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวรอบนอก จนกลายเป็นหินทึบ แบบนี้ก็จะสามารถเก็บปิโตรเลียมไว้ข้างในตัวเองได้เลย